สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราเปลี่ยนบรรยากาศค่ะวันนี้อยู่ในห้องน้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนัทจะมาล้างหน้าทำความสะอาดผิวหน้านะคะ หลายๆคนคงจะรู้นะคะว่าการทำความสะอาดผิวหน้า ถ้าทำความสะอาดดีเนี่ยปัญหาสิวอุดตัน ปัญหาสิวที่เกิดขึ้นต่างๆ หรือว่าปัญหาผิวต่างๆ จะไม่ค่อยเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็โดนัทอ่ะเป็นคนที่พยายามผลักดันมากเลย หลายๆคนที่แบบปรึกษาใน ดี เอ็ม นะคะก็จะบอกตลอดเลยว่าพยายามล้างหน้าแบบ สอง ขั้นตอนนะคะ ก็คือใช้ตัว cleansing water หรือว่า cleansing balm cleansing oil ก่อน แล้วก็ตามด้วยตัว cleanser ที่เราชอบนะคะ ส่วนมากโดนัทก็จะแนะนำเป็นกลุ่มเจลล้างหน้าอะไรแบบนี้ ซึ่งหลายๆคนนะคะ ก็พบว่าทุกอย่างอะค่ะเรื่องปัญหาสิวต่างๆเป็นไปได้ด้วยดีขึ้นนะคะ แล้วก็แก้ไขปัญหาได้ดี ดังนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาล้างหน้าทำความสะอาดกัน แล้วก็คลิปนี้นะคะโดนัทได้สนับสนุนมาจากทางแบรนด์ Smooth E นะคะสำหรับ Product นะคะ ก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังแนะนำนะคะ ผลิตภัณฑ์วันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ Smooth E Extra Sensitive Makeup Cleansing Water นะคะ เป็นตัวนี้เลย ก่อนอื่นเพื่อความสะดวกในการดูโดนัทจะแยก part ออกมาเป็นคุณสมบัติของ Smooth E Extra Sensitive Makeup Cleansing Water เนื้อผลิตภัณฑ์ ประสิทธิภาพการทำความสะอาด ส่วนประกอบในสูตรและหน้าที่ ความคุ้มค่า แล้วโดนัทจะมาสรุปให้ทุกคนฟังอีกรอบหนึ่งค่ะสำหรับ part แรกคือคุณสมบัตินะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น Smooth E Extra Sensitive Makeup Cleansing Water นะคะ ในส่วนประกอบนะคะใช้ Moisturizer สาม ชนิดเพื่อเอื้อให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น จะทำให้ผิวเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องริ้วรอยลดลงนะคะ นอกจากนั้นก็ยังจะมีตัว niacinamide นะคะที่เพิ่มเข้ามาในสูตรเพื่อปรับให้ผิวกระจ่างใสขึ้นนั่นเองค่ะโดยความเด่นนะคะก็คือใช้เป็นหัวปั๊มพิเศษจากอิตาลีนะคะ คือหัวปั๊มแบบนี้นะคะ จะทำให้เราสามารถกดใช้ผลิตภัณฑ์ได้ง่ายมากๆ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือแข็งแรงมากๆด้วยค่ะ ในส่วนประกอบไม่มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พาราเบน แอลกอฮอล์ แล้วก็ oil เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีปัญหาเรื่องสิวอุดตันง่าย หรือว่ากังวลเรื่องการระคายเคืองต่างๆ จาก สาม ตัวที่นัทพูดมานะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือจะมีการผ่านการทดสอบมาเรียบร้อยจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังนะคะ ว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง คือเขามีผลของ irritation test มาเรียบร้อยว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนั่นเองค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะโดนัทได้ลองวัด พี เอช นะคะ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ ห้า นะคะ ซึ่งเหมาะสมกับกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับผิวหน้ามากเลย เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอนไปทางกรดนิดๆเนี่ยนะคะ จะทำให้การรักษา พี เอช สมดุลบนผิวของเรา หรือที่เรียกว่า acid mantle นะคะ เป็นไปได้อย่างดีเลยค่ะซึ่งความพิเศษของ Smooth E Cleansing Water สูตรนี้นะคะ ก็คือหัวปั๊มค่ะ หัวปั๊มของเขาเนี่ยสามารถกด cleansing ขึ้นมา ได้แบบนี้เลยนะคะ โดยแบบที่เราไม่ต้องเทออกมานะคะ ดังนั้นเนี่ยจะสามารถกด cleansing ออกมาได้จำนวนที่พอดี แล้วก็ได้ชุ่มแผ่นสำลี ซึ่งก็จะมีผลดีในด้านการลดการเสียดสีของแผ่นสำลีกับผิวหน้านะคะ เพราะว่าเวลาเราใช้ cleansing water แต่ละครั้งเนี่ยควรใช้แบบชุ่มๆเลยค่ะ จะได้ลดโอกาสการก่อการระคายเคืองบนผิวนะคะสำหรับ tips and tricks ของโดนัทนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะการใช้ cleansing นะคะ ต้องกดออกมาให้ชุ่มสำลีเลยนะคะ เพราะตัวทำความสะอาดที่แท้จริงก็คือตัว cleansing water นะคะ วิธีการของโดนัทก็คือกดนะคะ วิธีกดออกมาเนี่ยก็คือกดอย่างนี้เลย ให้ตัวน้ำ cleansing water เนี่ยชุ่มสำลีแบบนี้ เวลาเราใช้นะคะ เราก็จะสามารถได้ประสิทธิภาพของการละลายเมคอัพจากตัว cleansing water จริงๆนะคะ ส่วนสำลีแค่เป็นตัวเก็บรวบออกไปเฉยๆค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญก็คือวิธีการใช้สำลีเนี่ยนะคะ เราไม่ควรจะเช็ดเยอะเกินไปแล้วก็เช็ดรุนแรงเกินไปนะคะหนึ่งครั้งที่เราทำความสะอาดผิวหน้าเนี่ยนะคะ เราใช้หนึ่งสำลีในการเช็ดให้ทั่วหนึ่งครั้งที่สองนะคะอาจจะเป็นเฉพาะจุดสองนะคะ แล้วก็ถ้ายังรู้สึกว่าไม่หมดจริงๆก็เก็บเช็ดอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สามนะคะ ไม่จำเป็นต้องเช็ดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเช็ดออกมาแล้วสำลีขาวคือไม่มีอะไรติดออกมาเนี่ยไม่จำเป็นเลยนะคะ สามารถเช็ดแค่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งแล้วก็ไปล้างหน้าต่อได้ค่ะ เพื่อลดอาการระคายเคืองที่เกิดจากการเช็ด แล้วก็ถูทำความสะอาดมากเกินไปนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาสู่ part เล่าส่วนประกอบกันดีกว่านะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเจาะส่วนประกอบของตัว cleansing water นะคะ เราจะมาดูกันก่อนว่าอะไรคือ micellar นะก็คือเราจะมาอธิบายนะคะ ตัว micellar เนี่ยนะคะจริงๆคือ surfactant ชนิดหนึ่ง ซึ่งมีโครงสร้างก็คือมีส่วนหัวแล้วก็ส่วนหางนะคะ ส่วนหัวเนี่ยนะคะจะเป็นส่วนที่ชอบน้ำส่วนหางจะเป็นส่วนที่ชอบน้ำมัน แปลว่าเวลาตัวหางเนี่ยไปเจอน้ำมันบนผิวเนี่ยมันก็จะไปจับน้ำมันออกมาได้นะคะ แล้วเวลามันจับออกมาปุ๊บเนี่ยตัวมันจะม้วนขดเข้าไป หางก็จะอยู่ด้านใน หัวก็จะอยู่ด้านนอกเรียงเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะเมื่อเราล้างน้ำนะคะ ส่วนหัวเนี่ยก็จะพาละลายออกไปทำให้เราสามารถทำความสะอาดในส่วนสิ่งสกปรกที่ละลายในน้ำแล้วก็สิ่งสกปรกที่ละลายในน้ำมันออกไปได้พร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับ micellar เนี่ยนะคะจะมีการนิยมในการใช้เพราะว่าค่อนข้างอ่อนโยนแล้วก็สามารถใช้ในแม้ว่าวันที่เราไม่ได้แต่งหน้าหนักนะคะ หรือว่าเราจะทาแค่กันแดดกันน้ำหรือว่าจะมีแค่ฝุ่นละอองสารต่างๆที่มาเกาะบนผิวหน้านะคะ ก็สามารถใช้ micellar water ในการเช็ดก่อน แล้วก็ไปตามด้วยโฟมล้างหน้าแบบนี้ก็ได้ค่ะ ดังนั้นเรามาดูสูตรของ SMOOTH E Extra Sensitive Makeup Cleansing Water กันนะคะ ถ้าเราดู list ข้างหลังนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าส่วนประกอบไม่ได้มีเยอะนะคะ ตัวส่วนประกอบหลักก็คือ PEG หก caprylic capric glyceride นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เวลาลงไปในสูตรปุ๊บเนี่ยค่ะจะฟอร์มตัวเป็น micellar เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยทำความสะอาดได้ดีมากเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับตัวนี้นะคะ เวลาเราใช้อะค่ะ มันจะไม่เหนียวเหนอะหนะผิว แล้วก็เป็นตัวที่ไม่มีประจุหรือว่าเป็น non ionic ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจะอ่อนโยนหน่อยทำให้ผิวเราไม่ระคายเคืองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีคุณสมบัติเป็น super fatting agent แปลว่าช่วยทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ไม่แห้งหลังจากที่เรา เช็ดหน้าออกไปนั่นเองนะคะ ตัวที่สองนะคะที่เราเห็นก็คือจะเป็น เปกเจ็ด glyceryl cocoate นะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นตัวที่ derive หรือว่าทำมาจากน้ำมันมะพร้าวนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวสารทำความสะอาดที่อ่อนโยนเหมือนกันนะคะ แล้วก็เหมาะกับการใช้ในสูตรที่เป็นสูตร cleansing water แบบนี้ค่ะ ก็คือจะสามารถเช็ดได้แล้วก็ทำความสะอาดได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่ทำให้ผิวระคายเคืองแล้วก็แห้งนั่นเองนะคะสำหรับสารทำความสะอาดอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เสริมฤทธิ์สารทำความสะอาดตัวอื่นๆนะคะ ก็คือเป็นโซเดียม cocoyl glutamate นะคะ ตัวนี้จะได้มาจากน้ำมันมะพร้าว แล้วก็จะค่อนข้างอ่อนโยนกับผิวนะคะ ในส่วนประกอบนี้นะคะ การใช้สารกันเสียตัวนี้เขาจะใช้เป็น polyaminopropyl biguanide นะคะ ไม่ได้ใช้พาราเบนค่ะ แล้วก็ในสูตรนี้นะคะจะมี active ingredients อยู่ ห้า ชนิด อันนี้ต้องบอกก่อนว่าตัว active ingredients สำหรับการเช็ดหน้าแบบใช้ cleansing water เนี่ยสัมผัสหน้าเราไม่นาน เพราะฉะนั้นไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่กับการมี active ingredients เยอะหรือไม่เยอะนะคะ แต่ active ingredients ที่เขาใส่มาเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าจะมีกลุ่มที่เพิ่มความชุ่มชื้นนั่นเองค่ะสำหรับตัวที่เพิ่มความชุ่มชื้นในสูตรนะคะ ก็จะมีโซเดียมแลคเตตโซเดียม พี ซี เอ นะคะสองตัวนี้จะช่วยเสริมความชุ่มชื้นตามธรรมชาติของผิวนะคะ แล้วก็ตัวต่อมาก็คือแมนนิทอลนะคะ เขาจะมีข้อมูลว่าสามารถดึงความชุ่มชื้นจากอากาศเข้าสู่ผิวได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยเป็นพรีไบโอติกให้เราด้วยนั่นเองนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะก็คือเลซิตินนั่นเอง เลซิตินเนี่ยจะเป็นฟอสโฟไลปิดนะคะ มีหน้าที่เพิ่มความนุ่มลื่นให้กับผิวนะคะทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นและก็นุ่มลื่นนั่นเองค่ะ และก็อีกส่วนประกอบหนึ่งนะคะก็คือไนอาซินาไมด์นะคะ ถ้าเราดูในส่วนประกอบเนี่ยเราจะเห็นว่าอยู่ท้ายๆสุดเลยก็คือน้อยกว่า ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสตรงส่วนประกอบตัวนี้มากนะคะ แต่ว่าที่เขาเคลมสำหรับไนอาซินาไมด์ก็คือจะช่วยในการปรับผิวให้กระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะคะ ในส่วนประกอบจะมีน้ำหอมนะคะ แต่ว่าจะอยู่ในท้ายๆสุดเลย คือคาดว่าน้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าใครกังวลเรื่องอาการระคายเคืองจากน้ำหอมต่างๆ สามารถ test ได้ที่ผิวแบบอ่อนๆ ก่อนที่จะใช้ทั่วหน้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำความสะอาดกันเลยนะคะโดนัททาตั้งแต่ตรงข้างบนสุดก็จะเป็นกันแดดนะคะ นี่จะเห็นมันมีเนื้อฟิล์มนะคะ นี่จะเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ นี่รองพื้น แป้ง blush on อายไลเนอร์ ลิปสติกแบบที่หนึ่ง ลิปสติกแบบที่สอง แล้วก็ตัวนี้เป็นมาสคาร่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ให้กดออกมานะคะ ให้ชุ่มแผ่น ขั้นตอนต่อมานะคะ ก็ให้เช็ดนะคะ ง่ายๆเลยก็คือให้แปะทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วค่อยลูดลงมานะคะ ในส่วนที่กันน้ำมากๆนะคะโดนัทแนะนำว่าให้แปะทิ้งไว้สักครู่นะคะ นี่เลย ส่วนนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่กันน้ำแบบสุดๆนะคะ เห็นไหมคะว่าจะเป็นเนื้อฟิล์มแบบนี้ ก็คือหลักๆแล้วนะคะ มันจะต้องใช้ตัว oil ล้างนะคะ แล้วก็เนื้อฟิล์มเขาก็จะหลุดออกมาเป็นผงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะค่อนข้างใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการเช็ดออก อาจจะต้องแบบย้ำนิดนึงแล้วแต่ว่าออกนี่คือออกนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวโดนัทจะมาเช็ดเมคอัพให้ดูนะคะ แล้วก็จะได้ดูประสิทธิภาพกันว่าเขาจะลบเมคอัพได้ดีขนาดไหนค่ะ ตอนนี้เรียบร้อยไปแล้วครึ่งหน้านะคะ เดี๋ยวเหลือครึ่งหน้าเดี๋ยวเราจะเช็ดออกให้หมด แล้วก็จะไปล้างด้วยโฟมล้างหน้าต่อค่ะ เดี๋ยวโดนัทให้ดูก่อนนะคะว่านี้คือหลังจากเช็ดนะคะ ก็จะมีความนุ่มแล้วก็มีความชุ่มชื้นนะคะ นี่ ก็ไม่ได้มีความเหนียวหนึบใดๆนะคะ หอมนิดๆนะคะ แล้วเดี๋ยวโดนัทจะไปล้างหน้า แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปความคุ้มค่าแล้วก็ราคาแล้วก็ปริมาตรกันนะคะสำหรับ SMOOTH E Extra Sensitive Micellar Cleansing Water นะคะเขาจะมีอยู่หลายขนาดตั้งแต่ แปดสิบมิลลิลิตร นะคะ แปดสิบมิลลิลิตร จะมีเป็นขนาดเล็กที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ นอกจากนั้นก็ยังจะมี หนึ่งร้อยมิลลิลิตร สองร้อยมิลลิลิตร แล้วก็ สามร้อยมิลลิลิตร นะคะสำหรับราคาเดี๋ยวนะจะขึ้นให้ตรงนี้เลยค่ะ สำหรับแพคเกจจิ้งนะคะก็จะเป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากแล้วก็ของโดนัทจะเป็นอยู่ที่ไซส์อยู่ที่ สามร้อยมิลลิลิตร นะคะนี่เลย แล้วก็โดนัทขอสรุปผลการใช้นะคะ แล้วก็ความคิดเห็นของโดนัทเองนะคะ โดยครั้งแรกเลยนะคะ ที่โดนัทใช้เนี่ยโดนัทก็จะกดให้ชุ่มๆ แล้วก็เช็ดออกนะคะ และรู้สึกว่าการที่เช็ดพวกกลุ่มเมคอัพคอนซีลเลอร์ที่เป็น foundation ต่างๆเนี่ยสามารถเช็ดออกไปได้ดีมากๆเลย โดยที่แบบไม่ต้องใช้แรงเลยนะคะ ก็คือเกลี้ยงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่เช็ดแล้วเนี่ยรู้สึกว่าผิวยังชุ่มชื้นอยู่นะคะ ไม่ได้รู้สึกแห้งตึงไม่แสบ แล้วก็ไม่ระคายเคืองไม่ร้อนเผาอันนี้คือเป็นข้อดีมากเลยไม่เคยเจอบางตัวที่แบบว่าหลังจากใช้แล้วรู้สึกแสบๆหรือร้อนเผานะคะนะคือจะไม่ค่อยชอบนะคะ เพราะว่า พี เอช เขาก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีส่วนประกอบที่น่าจะทำให้เกิดอาการระคายเคืองได้ง่าย หรือว่ามีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดการระคายเคืองง่ายนั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือว่ามีกลิ่นที่ค่อนข้างผ่อนคลายเลยสำหรับในการใช้ของโดนัทนะคะโดนัทก็แบ่งออกมาเป็น สี่แผ่นนะคะ ก็คือ สี่ แผ่นเนี่ย สอง แผ่นแรกเนี่ยนะคะโดนัทจะใช้เช็ดบริเวณใบหน้านะคะ คือตั้งแต่ foundation concealer ต่างๆ อีก สอง แผ่นนะคะโดนัทจะใช้ในการเช็ดพวก point makeup นะคะ ตั้งแต่คิ้วขนตาแปะทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็ลูบออกนะคะ แล้วก็ปากด้วยนั่นเองนะคะ ก็ถือว่า สี่ แผ่นเนี่ยค่ะเพียงพอจะสามารถ remove makeup ออกได้ประมาณส่วนหนึ่ง ซึ่งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะถือว่าตัวที่ติดแบบติดแน่นขนาดนั้นนะคะ ยังไงก็ต้องใช้ oil ในการที่เช็ดออกหรือว่าล้างออกก่อนนะคะ อย่างเวลาถ้าสมมติว่าโดนัทใช้แบบตัวติดแน่นอย่างนั้นนะคะโดนัทก็จะใช้เป็นตัวที่เป็นกลุ่ม oil remover ค่ะเช็ดเฉพาะช่วงนี้แล้วก็ทั้งใบหน้าเนี่ยก็จะก็จะใช้เป็นกลุ่ม cleansing water ในการเช็ดนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัว cleansing water เนี่ยเป็นอีกข้อดีหนึ่งก็คือว่าคนที่มีอาการคือเป็นสิวง่าย อุดตันง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถใช้ได้แบบทุกๆวันเลยนะคะ เวลาเราออกไปเจอมลภาวะเจอฝุ่นเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าบางทีเรามีการที่ทาสกินแคร์เยอะแล้วก็ทับถมในการล้างหน้าบางทีอาจจะล้างออกไม่หมด ก็ใช้เป็นกลุ่ม cleansing water ในการช่วยทำละลาย หรือว่าทำความสะอาดเป็นขั้นตอนแรกได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็ไปต่อที่ตัว cleanser พวกกลุ่มเจลล้างหน้าต่างๆ คือด้วยความประทับใจของโดนัทนะคะรู้สึกรู้สึกว่าด้วยโดนัทเป็นคนที่ชอบ cleansing water อยู่แล้ว แล้วก็ cleansing water ที่มีความอ่อนโยนในระดับหนึ่ง แล้วก็ไม่ทำให้เกิดอาการแสบผิว แล้วก็สบายผิวหลังจากใช้ แล้วยังมีความชุ่มชื้นโดยที่แบบไม่แห้งไม่ตึงเนี่ย ก็คือตอบโจทย์ในการใช้ของโดนัท แล้วก็โดนัทก็รู้สึกว่าตัว SMOOTH E Extra Sensitive Makeup Cleansing Water ตัวนี้ค่ะ ตอบโจทย์เลย แล้วก็ชอบมากเลย อันนี้คือแนะนำนะคะสำหรับใครที่ตามหาตัว cleansing water อยู่ แล้วก็อยากจะลองใช้เป็นตัวนี้นะ คือลองใช้ได้เลยนะคะโดนัทว่าต้องชอบเหมือนกันแน่ๆเลยค่ะสำหรับตัวนี้จะมีน้ำหอมติดมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครกังวลเรื่องการระคายเคืองสามารถ test ก่อนได้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็อย่างที่โดนัทบอกเป็นราคาแล้วก็ความคุ้มค่าไปนะคะ ส่วนสถานที่ซื้อเดี๋ยวนัทจะขึ้นให้นะคะ เพราะว่าเขามีขายหลายที่มากเลยค่ะสำหรับ SMOOTH E Extra Sensitive Makeup Cleansing Water นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Watsons Boots Lotus Eve and Boy Beautrium Tops ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ ร้านขายยาทั่วไป และร้านขายยาในเครือ พี แอนด์ เอฟ Smooth Life ทั่วประเทศ หรือช่องทางออนไลน์ก็มีนะคะ ที่ Shopee Lazada Konvy ค่ะ และยังมีที่เว็บไซต์ smooth e dot com ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนสำหรับใครที่ตามหาข้อมูลเรื่อง cleansing water ของ Smooth E ตัวนี้อยู่นะคะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากจะให้ทำเพิ่มหรือว่ามีคำถามอะไร สามารถถามได้ในคอมเมนต์เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ